สวัสดีครับ ผมนายนันทพงศ์ นาคมรกฏ นักเรียนชั้นปวสหนึ่งทับหนึ่งแผนกช่างไฟฟ้ากำลังจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับ สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ โดยอุปกรณ์ก็จะมีเป็น ขดลวดทองแดงนะครับ ประมาณ สักยี่สิบเซน แล้วก็ถ่านเป็นประมาณสองก้อนนะครับ มีกิ๊บห้าตัวนะครับ แล้วก็ตะปูหนึ่งตัวนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะต้อง นำ ขดลวดนะครับ มาพันกับ ตัวตะปูอย่างนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ จนเหลือปลายสองปลายไว้สำหรับ ต่อกับ ตัวถ่านนะครับ ก็ ต่อถ้าหากต่อเสร็จแล้วก็จะได้ทรง ประมาณนี้นะครับ จะมี ปลายสองปลายนะครับนี้ไว้เข้ากับตัวขั้วบวกขั้วลบของตัวถ่านนะครับ ไม่จำกัดจำนวนรอบนะครับที่พัน อันนี้เราจะลองทดลอง จำนวนรอบน้อยๆดูก่อน กับถ่านก้อนแรกนะครับ ขนาด Triple A ก้อนเล็กนะครับ คอยดูนะครับ จะต้องดึงดูดติด จะลองเปลี่ยนเป็นถ่านก้อนใหญ่นะครับ ก้อนเล็กไม่เกิดสนามแม่เหล็กนะครับ ก้อนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบ ติดอยู่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยว กรณีนี้อาจจะมี หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเพราะการพันขดลวดไม่แน่นพอหรือว่าจำนวนรอบน้อยเกินไปนะครับ เราจะลองเปลี่ยนเป็นรอบที่มากกว่าตัวนี้นะครับผม ก็ นี่นะครับ เราจะเพิ่มรอบมากขึ้นไปนะครับ โอ้นี่นะครับอำนาจแม่เหล็ก เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นนะครับ ทำให้เกิดแม่เหล็กดึงดูดเหล็กได้ครับ นี่ครับ เหมือนถ่านก้อนเล็กนี่นะครับ ดึงมากสุดได้ตั้งสามตัวนะครับ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนเป็นถ่านขนาดก้อนใหญ่กว่าเดิมนะครับ ดับเบิล เอ นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ นี่นะครับผม ต่อจับดีๆครับ ติดเหมือนกันครับ ติดง่ายกว่าเดิมนะครับจำนวนรอบที่มากขึ้น ติดสองตัวเลยครับ เมื่อกี้ติดสี่ตัวเลยนะครับ หากเอาถ่านออกนะครับอำนาจแม่เหล็กก็จะหลุดไปนะครับ เพราะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ก็ผลการทดลองคราวนี้ก็สรุปได้ว่านะครับ ปริมาณ ไฟฟ้าที่จ่ายให้กับขดลวดนะครับ มีผลต่ออำนาจแม่เหล็กนะครับ ยิ่งปริมาณมากเท่าไหร่ ยิ่งมีอำนาจแม่เหล็กดูดมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็สอง จำนวนรอบที่พันกับ ตัวตะปูนะครับ จะเห็นได้ชัดว่า สองอันนี้นะครับ อันแรกจำนวนรอบมันน้อยนะครับ เลยทำให้เกิดอำนาจแม่เหล็กน้อยมาก เลยไม่อาจดึงดูดได้ ส่วนตัวที่สองนี้ครับ นอกจากมีการพันขดจำนวนขดลวดจำนวนมากเป็นหลายรอบ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก รอบๆตัวนำตัวนี้และตะปูนะครับ มากขึ้นทำให้มีอำนาจแม่เหล็กมากขึ้นในการดึงดูดนะครับ แล้วก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ